สวัสดีครับ ผมเชฟโต้งครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมนำเมนู Sourdough Orange Brioche นะครับ ที่ใช้ O-tentic Durum เป็น Sourdough สำเร็จรูปของเรานะครับ เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าสามารถทำได้แต่ Crusty Bread อย่างเดียวหรือเปล่า วันนี้เราจะมาชี้แจงให้ทราบว่าสามารถใช้กับขนมปังที่มีความเข้มข้นอย่าง Brioche ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการตกแต่งนะครับ เราจะใช้ Ambiente Non Dairy Whipping Cream นะครับในการตกแต่งด้านบน เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปลงมือทำกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำขนมปังนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักตัวผลไม้ของเราไว้ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะเทเหล้ากลิ่นส้มลงผสมในน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำส้มเข้มข้นครับ เราจะเทใส่ในผลไม้ของเรา ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นผิวส้มเชื่อมนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือเราจะแช่เขาไว้ข้ามคืนนะครับ หรือว่าจะเก็บในตู้เย็นก็เก็บได้นานเช่นเดียวกัน ก่อนนำมาใช้ให้เรากรองใช้เฉพาะตัวชิ้นส้มนะครับถัดมานะครับ เราจะมาผสมตัว Brioche กันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลทรายนะครับ ลงไปในโถผสมนะครับ ตามด้วยผิวส้มนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ แล้วก็แป้งขนมปังของเราครับ ถัดมานะครับ เราจะใส่นมผงครับ และพระเอกของเราในวันนี้นะครับ O-tentic Durum หรือว่า Sourdough สำเร็จรูปนะครับ ใส่ลงไปผสมได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆใช้หัวตีรูปตะขอนะครับ คนส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำนะครับ ประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีครับ ระหว่างนี้นะครับ เราจะใช้ไข่ไก่กับน้ำส้มนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วคนให้เข้ากันเล็กน้อยครับ เราจะเทใส่ผสมลงไปในแป้งขนมปังที่เราคนไว้นะครับ เนื่องจากว่าตัว Brioche เนี่ยความเข้มข้นของไข่นะครับ แล้วก็เนยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาเราผสมนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ค่อยๆใส่เนยเข้าไปนะครับ อาจจะแบ่งเป็นสักสี่ส่วนนะครับ สังเกตว่าส่วนแรกนะครับ เริ่มเข้ากับขนมปังของเราได้ดีแล้วนะครับ เราจะใส่ส่วนถัดไปเรื่อยๆ จนเนยเราหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็นวดต่อประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที จนโดมีอุณหภูมิประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับหลังจากนั้นนะครับ เมื่อโดเราได้อุณหภูมิได้ที่นะครับ ประมาณที่ ยี่สิบเจ็ด องศาแล้วนะครับ เราจะใส่ผิวส้มนะครับ ที่เราหมักในส่วนผสมที่เราทำตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ลงไปนะครับ กรองเอาเฉพาะตัวผิวส้มนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้ความเร็วต่ำนะครับ ในการนวดผิวส้มนะครับ กับโด Brioche ให้เข้ากันนะครับ ให้เรานำออกมานะครับ แล้วก็รวบให้เป็นก้อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะพักเขาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อจะตัดน้ำหนักนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ รวบให้เขาเป็นก้อนนะครับ เราจะใช้เป็นพิมพ์พาเนตโตนนะครับ สองขนาดนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ เซนนะครับ เราจะตัดน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อย กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หก เซนนะครับ เราจะตัดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมครับ หลังจากที่เราครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราจะนำก้อนโดบริออชแต่ละก้อนนะครับ มาคลึงให้เขากลมนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถวางนะครับ เราก็ใช้มือรูปนะครับ ให้ผิวเขาค่อยๆเรียบตึงขึ้นมานะครับ สังเกตดูว่าผิวเรียบเรียบตึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราย้ายใส่พิมพ์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำเขาไปพรูฟนะครับ หรือไปหมักให้ขึ้นเป็น สองถึงสาม เท่านะครับ ก่อนอบนะครับโดยปกติแล้วนะครับ เราจะหมักเขาที่อุณหภูมิสักประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส เพราะว่าบริออชเนี่ยค่อนข้างมีเนยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงเนี่ยเนยเขาจะละลายออกมานะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ จะใส่เขาไว้ในกล่องที่มีฝาปิดนะครับ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราจะหมักเขาไว้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าหน้าตาก่อนอบนะครับ เราสามารถเช็คอย่างไรเพื่อให้พร้อมอบได้นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมขอตัวไปหมักก่อนนะครับ เมื่อครบเวลาสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ หรือว่าถึง สอง ชั่วโมงนะครับ สังเกตดูว่าโดจะขึ้นเป็นประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับ สังเกตจากขอบนะครับ จะเว้นระยะจากขอบประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง เซนครึ่งนะครับ ก็พร้อมอบแล้วนะครับ เราจะอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้วิปปิ้งครีมนะครับ Ambiente สำหรับท็อปปิ้งนะครับ ตกแต่งด้านหน้านะครับ ให้เราเทนะครับวิปปิ้งครีมนะครับ ลงในอ่างผสมที่สะอาดนะครับ หรือเพื่อนๆจะสะดวกใช้เครื่องก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะวิปขึ้นมานะครับ ให้แค่พอข้นนะครับสำหรับ dip ด้านบนนะครับ เพื่อความสวยงามครับ Non Dairy Whipping Cream Ambiente ของเรานะครับ สามารถขึ้นตีได้ง่ายนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ ต้องแช่ให้เขาเย็นนะครับ อยู่ในตู้เย็นอุณหภูมิประมาณ สามถึงห้า องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เทในอ่างผสมที่สะอาดนะครับ เราก็วิปขึ้นมานะครับ ให้มีความข้นตามต้องการนะครับ ให้ Non Dairy Whipping Cream ของเรานะครับ มีลักษณะข้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจะลอกกระดาษเขาออกก่อนนะครับ พักให้เขาเย็นนะครับ เราจะเริ่มตกแต่งนะครับ โดยการดิฟนะครับ ลงไปในวิปปิ้งครีมนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ แต่ว่าในส่วนการตกแต่งนะครับ เพื่อนๆสามารถ create นะครับ ได้ตามเทศกาลได้เลยนะครับ ว่าเราจะตกแต่งในรูปแบบไหนนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Sourdough Orange Brioche นะครับ ฝากติดตามเมนูใหม่ๆ ได้ที่ Facebook และ YouTube Puratos Thailand แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ